สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกแล้วนะ เนี่ยก็จะเป็นตอนของการกลับสาบซิปนะคะ ตัวเนี้ยเรายังไม่จบนะ นี่คลิปที่5แล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยทำไปทำมามันก็มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ยสาบซิปเห็นเปล่าเนี่ยที่มันอย่างเงี้ยทุกคนถามว่าคือจากคลิปที่อ้อยเคยลงไปเดรสสีเขียวที่เป็นผ้าปาเต้ใช่ไหมทีนี้อ้อยก็ไม่ได้ลงในขั้นตอนของการกลับสาบซิปหรอกเพราะคิดว่ามันยากไงก็เลยว่าคนคงไม่ค่อยอยากรู้หรือว่าอยากดูอะไรหรอกเพราะว่ามันสำหรับมือใหม่อะบอกเลยว่ามันยากนะเพราะว่าการกลับสาบซิปเนี่ยเพราะว่ามันจะไม่พอดีมันจะชอบเหลืออีตรงเนี้ยตรงตูดซิปเนี่ยมันจะไม่เรียบๆอย่างนี้หรอกเนี่ยมันจะไม่เรียบๆแบบนี้หรอก เนี่ยเวลามือใหม่ทำอะนะก็คือแบบอะแต่เมื่อมีคนทักถามมาว่าอยากรู้อยากดูอะอ้อยก็จะทำให้ดูนะคะว่าวิธีทำของอ้อยเนี่ยก็คือบอกว่ากว่าอ้อยจะทำได้เนี่ยมันก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละต่อให้เราทำเก่งแล้วก็เถอะคือตัวอ้อยเองนะคือไม่ได้เก่งมากนะแต่หมายถึงว่าเราทำประจำอะ เราก็ยังเกิดปัญหาอยู่ดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผ้าน่ะมันไม่เหมือนกันไงอย่างผ้าอย่างที่บอกว่าผ้าฝ้ายเนี่ยถือว่าเป็นผ้าที่เย็บง่ายมากสำหรับมือใหม่เนี่ย ก็ควรเอาผ้าฝ้ายมาหัดเย็บนะเพราะว่าหรือผ้าคอตตอนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าผ้ามันจะเย็บง่ายแต่มือใหม่ไปเอาผ้าลื่นๆอย่างเช่นผ้าซาตินผ้ามันๆอย่างเงี้ยมันจะลื่นไงแล้วมันจะทำให้เราเย็บยากต้องหาผ้าที่มันมีน้ำหนักอะ มาหัดเย็บนะคะแล้วจะทำให้เราแบบว่าไม่เหนื่อยไม่ท้อไปซะก่อนอะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างการเย็บกลับอย่างเงี้ยเนี่ยเย็บกลับอย่างเงี้ย เนี่ยบางทีอะสองข้างมันไม่ตรงกันนะ เนี่ยอย่างที่บอกว่าสองข้างอะมันบางทีอะมันไม่พอดีอย่างนี้หรอกบางทียิ่งไปเจอผ้าที่เป็นมันๆนะบางทีข้างหนึ่งเหลือเนี่ยอย่างเงี้ยบางทีอ้อยต้องเก็บกินเป็นเกล็ดนิดนึงนะตรงเนี้ยตรงเอวเนี่ยเพราะว่าบางทีสองข้างอย่างที่บอกแหละถ้าเกิดว่าวิธีเย็บของเราเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเจอปัญหาแบบบางทีเย็บไม่เท่ากันก็สามารถใช้กระดาษเนี่ยรองตีนผีได้นะการใช้กระดาษรองตีนผีเนี่ยจะทำให้ตีนผีมันไม่เคลื่อนมากมันเหมือนกับว่ามันไม่ถีบผ้ามากเกินไปอ่ะก็ลองไปทำดูนะคะว่าการใช้เนี่ยอย่างที่บอกอะกระดาษเนี่ยอย่างที่บอกอะเราพับทบมันอะ กระดาษที่มันแข็งๆหน่อยอย่างเช่นซองจดหมายซองเอกสารที่เขาส่งมาให้เราอะค่ะเนี่ยเราก็มาตัดนะเนี่ยอย่างเงี้ยให้มันใหญ่ประมาณเนี้ย ลองตีนผีเวลาเราเย็บอะและกระดาษพวกนี้นะถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาทางด้านการเย็บบางทีด้ายกระโดดบางทีบ้านผ้าบางชนิดที่มันเป็นแบบผ้ามันๆอะบางทีด้ายมันกระโดดเราก็สามารถใช้กระดาษรองนะ อันนี้ไม่ใช่รองที่ตีนผีนะเป็นรองใต้นี่เลยรองใต้ผ้าน่ะลองเอากระดาษน่ะไปรองใต้ผ้าแล้วเอาผ้าวางข้างบนแล้วจักรก็จะเย็บบนผ้าใช่ไหมแล้วกระดาษจะอยู่ด้านล่างอ่ะมันก็จะช่วยให้เราเย็บได้เหมือนกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เข้าไปดูเลยนะคะว่าขั้นตอนการเย็บซิปเป็นยังไงนะคะก่อนที่เราจะเย็บซิปก็อย่างที่บอกอ่ะเราต้องกลับสาบคอให้เรียบร้อยก่อนนะ ก็เข้าไปดูเลยค่ะ นะเพราะว่าอ้อยก็คิดว่าอ้อยอธิบายเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะลองเข้าไปดูแล้วกันเถอะเพราะว่าอ้อยก็ถ่ายคลิปไว้หลายวันแล้วไงนี่มาเอาหัวคลิปเพื่ออธิบายเพิ่มเติมมาให้ดูนะคะก็ลองเข้าไปดูนะคะเข้าใจไม่เข้าใจยังไงก็ทักมาถามใต้คลิปนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างก็มาร่วมพูดคุยกันได้นะคะอ้อยตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะเข้าไปดูเลยจ้า เนี่ยค่ะเราจะมาถึงตอนการเย็บกลับสาบซับในนะคะ กลับสาบนี่ค่ะกลับสาบซิปอย่างเงี้ยนะที่จะให้มันติดกันเงี้ยค่ะ มาดูวิธีทำเลยนะคะ หลังจากที่เย็บกลับสาบคอให้เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยเย็บไปรีดพลิกเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเราอย่างนั้นก็เราก็มาทำสาบ มากลับสาบก่อนนะเพราะว่าก่อนที่จะนาวงแขนติดกันเนี่ยเราต้องมากลับสาบตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนค่ะ มาพลิก ออกมา แล้วก็กลับมาเลยเนี่ย เพราะมันจะมีเส้นรอยอยู่ใช่ปะเนี่ยของซับในเนี่ยค่ะ มีเส้นรอยอยู่ที่เรารีดพับไว้เนี่ยแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นซิปที่เราติดไว้อะค่ะ หลังจากนั้นเราก็พับหัวมันลงมาค่ะเนี่ยที่เราเย็บกลับไว้เนี่ย พับลงมาเลยให้สุดที่เนี่ยหัวซิปมันนะคะเนี่ยพลิกกลับมาเลย หลังจากนั้นเราก็กัดให้ตะเข็บอะตะเข็บซับในกับแล้วก็ซิปอะ ให้มันตรงกันเลยเนี่ย ให้ตะเข็บมันตรงกันค่ะเนี่ยที่เรารีดเป็นรอยพับนะ กับซิปอะที่เราเปิดรูปมันไว้อะมันก็จะมีเนี่ย อยู่ข้างเดียวเนี่ยเราก็ใช้ด้าน ที่เรารีด ของตะเข็บซับในไว้อะค่ะ กัดให้ตรงกันก่อน กัดให้ตรงนะเนี่ยกัดไปเรื่อยๆค่ะเนี่ยนะจับให้ตรงกันเนี่ยค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยนะ เวลาเย็บอย่างที่บอกอะทุกอย่างต้องเย็บด้านตัวนะคะ ถ้าเราทำไม่พอดีมันก็จะเหลือนะซับในอะ เนี่ยเราค่อยๆจับไปค่ะ ค่อยๆจับไปว่ากัดให้มันตรงกันอะ พูดง่ายๆตะเข็บเดิมของมันอะทำให้ตรง เข็บกลางหลังอะ พอถึงตู้ซิปแล้วเราก็รูดซิปมันขึ้นมาหน่อยก่อน รูดซิปมันขึ้นมานะเพราะว่า เราจะได้เย็บมันง่ายๆนะคะ พอถึงตู้ซิปเนี่ยเราก็รูดซิปขึ้นมาก่อนหน่อยนึง เนี่ยค่ะเราก็เย็บเลยค่ะ เย็บฝั่งตัวเนี่ยนะเนี่ยตามเวลาเย็บเนี่ยเย็บอย่างเงี้ย เย็บห่างตีนผีค่ะเหมือนกับตอนที่ว่าเราไอเนี่ย เหมือนกับที่เราเย็บเนาซิปนั่นแหละอย่างนั้นแหละเนี่ยอย่างเงี้ยนะเนี่ยเย็บห่างอย่างเงี้ยค่ะ เย็บตามเส้นช็อคเนี่ยหนึ่งตีนผีนะคะ เย็บเอานี่ลองเลยก็ได้เนี่ย เพราะว่ามันจะได้ไม่เลยซิปไปนะ มันจะได้แบบว่าเอากระดาษรองค่ะมันจะได้ไม่ถีบนะตีนผีอะ ตรงนี้เรายังไม่ต้องย้ำนะคะปล่อยไปก่อนเพราะว่าดูก่อนว่าหัวมันพอดีไหม เนี่ยค่ะก็เย็บไป มันจะลองยากเลยนะ เพราะว่ามันมีทั้งเข็มหมุดอ่ะ เนี่ยเราก็ลอง ได้แล้วแถบหนึ่งนะ ลองดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะคะ ลองกลับมาดูก่อนนะว่ามันดีไหมเพราะว่ามันกลับยากอยู่นะซิปเนี่ยถ้าเรายังไม่ชำนาญน่ะ ถ้าใครยังไม่ชำนาญจะใช้สอยเอาก็ได้ค่ะแต่สอยมันจะไม่ค่อยทนเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวรูดขึ้นไปก่อนนะ ได้อยู่ เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะเห็นปะมันจะฉีกออกมาจากเส้นเนี่ยเพราะว่าเส้นที่เราเนาไว้เนี่ยเส้นที่เราไว้เนี่ยไว้อะ มันเป็นสีดำอีกแล้วนะชุดที่ว่าอ้อยทำคลิปลงเนี่ยมันส่วนมากมันจะเป็นสีดำนะเนี่ยมองเห็นกันไหมเนี่ย เนี่ยมันก็จะชิดกันเห็นปะไอ้ตะเข็บที่ว่าอะไรอะที่เป็นรอยที่ว่ารีดไว้อะมันจะมาชนกับซิปเนี่ยค่ะ ได้แล้วนะหนึ่งแถบ ทีนี้อีกแถบหนึ่งเราต้องเริ่มจาก นี่ลงมาเพราะว่าไม่สามารถเริ่มจากนี่ได้แล้วนะเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดเราทำไม่ดีเคยไหมมันจะย่นย่นอย่างเงี้ยมันจะย่นย่นอย่างเงี้ยมันต้องไล่ให้มันพอดีกันค่ะ เนี่ยนะ เราก็จับมันพลิกมาด้านนี้ค่ะ ก็จับมา ฝั่งนี้ก็จะต้องมานี่อย่างเงี้ย เราก็ดูเนี่ยซิปมันอะเนี่ยดูซับในมันนะคะดูซับในให้มันพอดีกันนะเนี่ยจับให้มันพอดีกันนะคะ อย่าให้มันย่นอย่าให้มันเหลือ ก็ทำเหมือนเดิม เอาให้ตะเข็บมันตรงกันตะเข็บกลางหลังอะ กัดเข็มหมุดไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะได้แล้วนะ เราก็ดูว่ามันนี่ไหม อ่ะเราลองกลับไปดูก่อนว่าไอ้ตรงตู้ซิปเนี่ยมันย่นมันอะไรไหมกลับไปดูด้านซับในนะคะ กลับไปดูซิ ว่ามันเป็นอย่างไร อ่ะได้อยู่เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยได้อยู่นะเห็นนะ เนี่ยเห็นนะ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยไม่ย่นแต่บางทีถ้าเรากัดอ่ะมันย่นไงเดี๋ยวลองดูตอนเย็บอีกทีนึงก่อนนะคะ นี่ อันนี้ผ้าตัวนี้ทำง่ายเพราะมันเป็นผ้าฝ้ายอะค่ะแต่ไปเจอผ้าชีฟองนี่ละ มันจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะ นี่เลยกลับออกมาเย็บอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ใช้กระดาษรองเหมือนเดิมเพราะว่าไม่ให้จักรมันถีบนะคะ ถ้ามันไม่พอดีเราก็ต้องเย็บใหม่แค่นั้นแหละเป็นแบบเนี่ยอย่างเงี้ยแหละงานเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะบางทีนะงานง่ายไปเจอผ้ายากก็มีค่ะบางทีงานยากเจอผ้าง่ายก็มีแล้วแต่ มันมีอะไรให้เราคิดตลอดเวลาในงานเสื้อผ้าเนี่ย ใครจะซื้อแพทเทิร์นอะ โทรมาถามได้นะ แต่ตัดนี้อ้อยไม่รับตัดนะคะเพราะว่ารับหน้าร้านก็พอแล้วค่ะเพราะว่า อ้อยไม่มีเวลา ทำ เพราะว่างานหน้าร้านนี่มันกำลังดีแล้วไงเป็นแบบพอมีทำไปเรื่อยๆอะค่ะไม่อยากรับงานมากองๆไว้เยอะๆเพราะว่าทำคนเดียวไง ถ้าใครสนใจแพทเทิร์นก็ทักมาได้นะไม่ว่าจะเบอร์โทรหรือไลน์ เย็บไป จะเป็นอย่างไรบ้างนี่ ยังไม่ต้องย้ำค่ะเดี๋ยวดูหัวมันก่อนนะตรงหัวเนี่ยถ้ามันดีเราค่อยมาย้ำมันได้ เพราะว่าเดี๋ยวดูหัวซิปของเราก่อน อ่ะลองกลับมาดูก่อน ว่ามันพอดีไหมเนี่ย ขอให้พอดีเถิดนะไม่อยากแก้แล้ว ว้าวพอดีจ้ะ เนี่ยค่ะได้แล้วค่ะ แบบนี้ได้แล้วหัวก็ตรงค่ะ หัวก็ได้นะเนี่ย หัวซิปอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ เนี่ยรูดสุดอยู่ เนี่ยหัวก็ตรงค่ะเดี๋ยว เนี่ยนะหัวมันก็จะตรงแล้วซิปตรงเนี้ยก็ดีเนี่ยตรงเนี้ยใช้ได้อย่างเงี้ยใช้ได้นะคะ แค่นี้แหละค่ะการกลับเนี่ยนะเนี่ยสำหรับวงแขนเนี่ยอ้อยลงคลิปไปแล้วนะคะสำหรับตัวเดรสตัวสีเขียวที่เป็นผ้าปาเต้ค่ะการเดาวงแขนนะคะก่อนที่จะเข้าแขนเนี่ยที่มันเป็นซับในกับตัวนอกเนี้ยเราอย่าเอาเส้นกิ้งตรงกันแล้วมาเข้าแขนเลยนะเราต้องไปขึ้นหุ่นนะกัดเหมือนตัวนั้นที่อ้อยทำให้ดูอะค่ะ เนี่ยค่ะก็สำหรับการเย็บสาบซิปก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ